นี่ของดีมาฝากครับ
ครับหมายธรรมชาติ FC เป็นรอพอตัวอยู่เนี่ยฮะ สวัสดีครับผมขอต้อนรับพี่ๆนะผ่านเข้าสู่ channel ตัวลูกปลาเล็กๆ Fishing Moshi ครับสำหรับที่วันนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาเพชรป่ากันยังหน้าที่ เขื่อนพลังน้ำแม่มาวหรือว่าเขื่อนบ้านลานนั่นเองนะครับวันนี้เรามาขวายขนาดแล้วนะเพราะว่าวันนี้เราเอาหลานสาวมาเบสตัวนะครับ
ดีค่ะ
ซึ่งในระหว่างทางนะหลานสาวกับบัตเต้านะครับกว่าจะแต่งหน้ากันแล้วก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะเลยทำให้เราจ้าไปหน่อยนะครับไปเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางลงไปกันเลยครับผมหลังจากที่เราไม่ได้ไปกันเมินไปตอนนี้เขื่อนบ้านลานเปลี่ยนไปนักขนาดครับมีคนมาเบสป่านักขึ้นนักขนาด ก็มีหาดมีอะไรอย่างลงไปแล้วนะโอ้โห บรรยากาศ ป้าด ไม่ใช่งามเหลือเกินสุดๆไปเลยโอ้โหแม้กระทั่งในปุ้นยังมีคนไปถึงนะครับ จุดไหนสุดปุ้นนะ อันนี้มีน้าๆมันอยู่ 2-3 ท่านแล้วครับน่าเล่นน่าดีกันนะเดี๋ยวเราจะไปซอที่ลงครับแต่นี้แหละ ป่ะงาเขียวขจี ช่วงนี้พอดีครับลมนัก มีปอป่าตะกลมกินอยู่ห้องนะครับ ไอ้ กินอยู่ห้องอยู่นะครับหมายธรรมชาติ 100% นะครับบะหมี่อ้อยบะหมี่ไตนะครับผมสำหรับบ้านลานบะหมี่ค่าใช้จ่ายนะครับ หมายฟรี สำหรับปอป่าตะกลมก็ต้องไปลุ้นกันเอาครับผม เอาไปได้ฟังหมายเดียวนะครับเนาะ เอาไปเรื่อยเลยนะ โอ้ดูบรรยากาศครับอยากให้หัน ฟ้างามมาก สุดๆไปเลย มาดู มา ตามมา โอเคครับป่ะลงไปที่หมายกัน ไหนเอ่ยไหนเอ่ย เขาจะลงจุดไหนก็ได้เนี่ยเดี๋ยวลงไหนดีอ่ะ เขาลงไหนดีเขาลงไหนดีเดินทางลงมาถึงพื้นที่ของเราแล้วครับเขาจะไปกันอยู่ตรงเวิ้งแรกนี่ครับ นี่ อยู่ห่างจากไอ้เปิ้ลนะครับไอ้เปิ้ลอยู่หลายพุทธ เขาก็อยู่ตรงนี้ครับ นี่ เอาเบสมาด้วยกัน10กันครับ นี่เป็นสายหวาน5กันแล้วก็สายแข็ง5กันเดี๋ยวเรามาเริ่มจัดครัวกันเลยครับ
ดึงมาอย่างนี้ ก็ใส่อย่างนี้ ใส่เลย ฮะใช้ตรงไหน
ตอนนี้เราได้ทำการจัดครัวเซตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวันนี้จัดครัวค่อนข้างจะโวยหน่อยเพราะว่ามีน้องพรกับแตงเต้าคอยช่วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มผสมเหยื่อกันครับสำหรับเหยื่อที่เราจะใช้กับวันนี้นะครับก็เป็นเหยื่อที่ผมได้ทำขึ้นมาเองนะครับผมได้ทำการเปิดตัวมาแล้วประมาณ5วันนะครับต้องขอบคุณนะทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนรวมถึงร้านค้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นร้าน JD การตกปลานะครับผมร้านเมืองทองฟิชชิ่งร้านพี่ย่าน้องลูกแก้วนะครับร้านสปีด9ร้านสวนดอกสปอร์ตฟิชชิ่งร้านโปรตอนนะร้านชัยประการฟิชชิ่งเซ็นเตอร์ก็ล่าสุดนี้นะครับผมก็มีทางร้านน้องกังฟูนะครับผมที่ได้ทำการนำไปลงนะครับต้องขอบคุณมาอย่างยิ่งเลยครับนี่ลักษณะนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวที่ผมทำขึ้นมานะครับ ชื่อว่า Real Pro นะครับผมความหมายคือคำว่า Real มาจากคำว่าเรื่องจริงนะครับคำว่า Pro มาจากคำว่าผู้ชำนาญนะครับผมก็คือเรื่องจริงของผู้ชำนาญนั่นเองนะครับเป็น Limited Edition นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เลยหลายๆท่านคงจะหันแพ็กเกจกันไปพ่องแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูครับ ตัวนี้จะมีซิปล็อกที่2ชั้นนะครับ ท่านใดที่ใช้ก็ใช้ได้เลยนะครับตรงนี้เป็นถุงซองเมทัลลิก้านะครับเป็นพลาสติกนะครับเกรดพรีเมียมเนาะไม่ใช่กระดาษเนอะนะฮะเอาก็ฉีกออกมาเลย พอฉีกมาปุ๊บมันก็จะมีซีลแถม1ชั้น แล้วก็ แกะซีลนะครับ ลักษณะเนื้อเหยื่อนะครับจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับดูใกล้ๆเลยลักษณะเนื้อเหยื่อนะครับ ไปกินเฉพาะนะครับคอนเซปต์ของเหยื่อเราก็คือเปลี่ยนทุกการตกปลาให้เป็นเรื่องง่ายเนี่ยวันนี้ผมเล่นสายหวานเนาะ นะ โอ้สายแข็งตัวผมเล่นสายหวานและสายแข็งนะครับ ก็ พักเก็บได้เลยนะครับ สามารถเอา ซิปติดได้เลยเรียบร้อยครับตัวนี้ ระวังนะครับในทุกๆถุงจะมีกันชื้นไว้ให้กับนานาทุกท่านนะครับเพื่อเก็บรักษาอายุการใช้งานนะฮะอย่าเผลอเอาไปใส่เบ็ดเนอะ เอาละ ไปผสมน้ำกันครับ สำหรับขั้นตอนในการผสมน้ำนะครับค่อยๆใส่นะครับอยู่ที่ว่าอยากจะเอานิ่มหรือว่าเป็นผงนะครับ ผมก็จะใช้แบบนี้ ใส่น้ำแบบน้อยนึง สภาพนี้เลย โอเคสำหรับผมเองโอเคแล้วนะเดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูสำหรับชุดเบ็ดเอาก็ใส่ประมาณนี้ครับ เป็นสายหวานนะครับตะกั่วใหญ่นะ สำหรับสายเอ็นที่เราเลือกใช้ก็เป็นสายเอ็นไทฟินจากฟินฟ็อกไทยแลนด์นะครับณตอนนี้เพิ่งมี8ปอนด์มาแล้วนะผมก็เลยเปลี่ยนทั้งหมดเป็นสาย8ปอนด์นะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถดูรายละเอียดได้จากในเพจฟินฟ็อกได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาใส่เหยื่อกัน สำหรับสายหวาน เราจะทำก้อนนิ่มๆหน่อยนะครับปั้นก้อนน้อยๆครับประหยัด แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว บอกตรงครับถ้าผมใช้เหยื่อประมาณเมื่อกี้นะ1ถุงผมอยู่ได้เป็น2วันมั้งครับ <laughs> ใส่เหยื่อก็น้อยๆจะได้อยู่ได้มันเมินนะครับเดี๋ยวไปไล่ใส่เหยื่อให้ครบแล้วเราก็ไปคว้างเบ็ดกันครับ ไม่ต้องบีบมันนักก็ได้เราเอาใส่แบบนี้เนี่ยกลมดิ ก้อนกลมๆอ่ะคือมันดูสวยๆงามๆเลยสิถ้าใครหน้าตายได้กับปั้นเหยื่ออ่ะ
เนี่ยเหรอ เอา
พอน้องพรปั้นเหยื่อนะมันเป็นอีลุ้นอีทุนเห็นนะ นะน้องพรปั้นเหยื่อนะเป็นก้อนอีลุนาลันเห็น
มันได้
แต่ก็ปั้นให้มันดูเท่ๆหน่อยให้มันเหมือนหน้าตาหน่อย แต่ก็ FC เป็นรอพอตัวอยู่เนี่ยอ่ะลองปั้นปูนปูนเอาลองปั้นก้อนปูนปั้นก้อนปูนเอา
เอาเข็มเอาคอเข้าไปไหม
ตัวบอกน้องออนมาเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะให้น้องพรลองขว้างดูนะครับแล้วดูว่ามันจะออกมาหน้าตาสภาพไหนเดี๋ยวคอยดูเถอะ พร้อมกับบัตรแต่งเต้านะฮะวันนี้คือเหมือนกับมาฝึกเด็ก ผมจะให้ผิดชอบชุดสายหวานเอง ส่วนสายแข็งให้เด็กๆเขารับผิดชอบไป ใครจะกินมากินก็เรื่องของเขาเลย เรื่องของเขาเลย ฟังมันน่ากลัวโคตรเลย เอ้ย ได้กินแล้วเฮ้ย
มาเปิดน่ารักอ่ะ เปิดยืน
จบละ
มันเหมือนอะไรอ่ะนี่จ้า
ทุลักทุเลฟิชชิ่ง
ถามไว้นะ อย่าเข้ามาทางนี้เข้าไปทางนู้น
มาเนี่ย เก็บมาเลยน้องพรเก็บมาเก็บมาเลยเก็บมาเลย โอ้ครับดูอยู่ปุ้นนะฮะ อยู่ปุ้นนะ ขว้างมานี้
เดี๋ยวอย่างนี้
ตัวสอนแกขว้างแบบบนหัวตัว
แล้วก็ เปิดหน้ารอบนี้ก่อน ไม่ เธอก็ดึงแรงๆเธอก็ดึงนี่ไง ทำไมมันไม่ออก เธอก็ดูสิ
อ้วนลูก
เจ้า
เป็นได้พ้องฮะสอนน้องพรอีกเหรอ
อิดขนาดเลยนะ <laughs> อยากเย็นแสนเข็นมาก
ทุลักทุเลฟิชชิ่ง หลังจากที่ความเบสเซ็ตก็ถึงเวลาที่เราจะต้องได้ทำการจัดครัวเอามาไว้ตังห่มๆเนาะ นี่ตังหลายเพศครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ไม่ได้คาดหวัง สำหรับปลาตะกรมนักตัวใดเนาะเพราะว่ามีน้าๆเปิ้นมากันหลายท่านเปิ้นก็บ่ค่อยได้กันนะครับส่วนคนที่เปิ้นได้นะครับเปิ้นจะเป็นจุดเจ้าประจำเนาะหรือว่าจุดที่เป็นหาดฮอตนะครับอยู่ตรงหลายปุ้นเนาะ เป็นห้องหาดฮอตนะครับเปิ้นจะอยู่ตะปุ้นกันนะครับส่วนเฮานี่คือแยกออกมาเลยนะครับที่นี่บะหมี่แล้วนะครับบะหมี่กลางเบ็ดบะหมี่อย่างตัวใดตอนนี้ก็ถึงขั้นกินข้าวกินน้ำกันก่อน เนี่ยว่าเหยื่อดีตีที่ไหนก็ได้
อืม
เหยื่อดีตีที่ไหนก็ได้
เอ้า
โอ้10 นาทีแบบแถวครับ
ไปตอนไหน
ตอนนี้
ว้าว
โอ้ยขอบคุณลูกขอบคุณลูกเดี๋ยวเอาออกมาอย่างไรดิ
นี่เอาใส่นี่ นี่กันเนอะ อ่ะกำ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ของงับ
ได้ เย่ ได้แล้ว
อุ้ยตัว ดูแล้วอุ้ยแค่10 นาทีเองอะ
เฮ้ย ตัวใส่งามๆอยู่
ใช้งานอยู่เนาะ
ยังมาโบเตอ
ยังโบแต่ก็ใช้งานอยู่ไหมเนาะนะครับคำเถอะ
แม่นจ้ะ
กำลังกี่ข้าวอยู่
ผ้าน้องพรเอาผ้าให้หน่อย
น้องพรพามา
ไม่ได้ทาง สีขาวนี่มั้งผ้า
สลับตีใหม่ลงตัวแรกครับ ตอนนี้ตัดที่เปิ้ลบัดกินบัดใจกัน แตกมาตัวนึงละ ไซส์งามๆครับผม นี่ อาจจะบ่ค่อยโบโบตัวใดแต่ก็ยังถือว่างามๆอยู่ครับ นี่หมาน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 ปะน้องห้องป่าปี้ถ้าจะห้องดีห้องมาถึงปี้ถึงน้อง เฮ้สวยงามครับกระชังไปไหนเอ้ยกระชังไหม
อืม ตะกี้นี่วุ่นวายขนาดเลยเจ้า กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่นะเจ้าปลากินพอดีเลย ดูเฮียเบอร์เฮียเบอร์เลยเจ้า นี่น้องเขาก็มาลงจุดหมายใหม่นะเจ้า ตีเปิดลงกันมีตั้งปูนเจ้า แต่น้องเขามาไปนะเจ้า เพราะว่าเบสเขาเยอะเนาะเขาก็เลยมาลงที่ใหม่ นี่ไอชิกำลังจะ ปั้นเหยื่อแล้วก็ ตีใหม่เจ้า
ตัวน้องพรไปเอากันสองไปเอากันสอง เดี๋ยวดูมันเด้งก่อนมันเด้งเดี๋ยวแค่ ตาละหมุนสายมันเข่งสายมันขึ้นมาหน่อยเหรอ
กับโทรศัพท์แต่โทรศัพท์
โอ้ยหลุด
รุดนะ
ไม่กินเมินแล้วเราไม่ได้ดูอ่ะ อ๋อเจอแล้ว แต่ตอนได้ดูสักกรรมอ่ะ
อุ้ยตะกี้มันงอไปอีกเลยอ่ะ
เอองอเลยใช่
อืม
ถ้าจะตัวใหญ่อีกแหละ
ไม่สองเสียรุดไป ไอ้ยี่วัดแหงไปหน่อยครับตื่นเต้นฟังหล่นไปหันมันกิน เรียบร้อยเลยเอาใหม่ครับเอาใหม่ เหมือนเดิมก็แน่นอน
มีคนมาอีก
1 3ลงได้ประมาณ
อืม ใจเย็น
อืมแต่จริงๆ
ใจเย็น
อันนี้น้องพรบอกนะ
ได้ แล้วแม่ปลาเก๋าคนเรือ คำอยู่คำ
ไม่ขำ
ว้ายตัวใหญ่
ไม่ขำ
ว้ายตัวใหญ่
มาปุ๊บก็ได้ปั๊บ
ว้ายตัวใหญ่เหมือนตะกี้เลย อุ้ยอันนี้ตัวใหญ่กว่า
ใจเย็นๆ อุ้ย อุ้ย ตัวมันจะตัดนินนะ
ไปอ่ะ
โอ้ย
เพี้ยนเป็นเหรอ
ตะเพียนใหญ่
ไอ้แม็กมาเมื่อใดนี่จับพอดีเลยอ่ะ
กำแล้ว จับตลอดอ่ะ
สวัสดีครับไอ้น้อย
โอ้ ดูครับเต็มเลย เข้าปากลุ่มนะครับตัวนี้ ประมาณโอ้ยซาวกว่านาทีเนาะกินไป4ไม้ได้2ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้าคนกินมาได้2ไม้ธรรมชาติดิบ
วันนี้หาตัวมันมาตัว
ๆตัวมาตัว ได้มาแหม1แต้มครับ ตะเพียนไซส์งามๆบานมือแล้วนะครับน่าจะปี2ปีได้ละไปถึงว่าปลาตะเพียนนะครับปกติเราเจอแต่ปลานิลเนาะ ไซส์งามๆตัวนี้ใหญ่นะครับมันยิงเลย หมานปลาน้องห้องปลาปี้ถ้าเจอให้ดีห้องมาทุกปี้ถึงน้อง
เรื่องของดีมาฝากครับ เร็วโปเร็วโป เรื่องของดีมาฝากครับเร็วโปเร็วโป เรียบร้อยครับ
เก็บลาบูบูหน่อย
โอเค ได้ไหม
ติดหลังห้าเลย
ว้ายพาพี่หญิง
เหมือนไม่ได้ฝันนินว่ะ เราไปเอาฝันนินเลย
ดีอะ ใช่
ขอบคุณโลก
อ้าว
อ้าว
ไปข้างนอกใช่ฮะ
โอ้ไม่ท่าทางในลูก
บอกแล้วว่ามีพา
นี่เจ้าได้มาเห็นตัวนึงแล้วเจ้าปลานิลไซส์งามๆมันปลาน้องห้องปะปี้ถ้าจะคือดีห้องมาถึงปีถึงน้อง
บรรยากาศครับหลังจากลงเบสได้ประมาณชั่วโมงนึง อากาศเริ่มครึ้มครับนะ อ๋อแต่ว่าท้องฟ้าวันนี้อากาศดีครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงเวลาบ่ายๆอาหารหน้าดินเราก็เหลือหมดแล้วครับตอนแรกกะว่าใส่หวานมาได้เนาะแต่เอาเข้าใส่เป็นซิปกันนะครับเราก็เลยต้องผสมเพิ่ม เอาสมก มกอิงเพื่อเดียวกันชุด มกอีน่าจะพอนะครับ ผสมน้ำแล้วก็ลุยกันต่อครับสำหรับรอบนี้เราจะเอาแบบนิ่มๆหน่อยนะครับแต่เจ้าเราเริ่มแข็งไปหน่อย เอาแบบนิ่มๆหน่อย ถือว่าสวยงามครับนิ่มๆแบบนี้ เหมือนเดิม
โลกอันที่สองมันบังเปิ้ลอะ
น้องพรหันเนี่ยกันแรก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 ตะกี้กันที่สองนี่กันแรก
โอ้
เตรียมกันเลย
เตรียมกันเลย เอาล่ะเอาล่ะเนี่ยใดหนึ่งกินทั้งสองเอา ตอนแรกก็กินทั้งสองก็กินเอาล่ะ เอาแรกเอากันได้
ดูกันกินแล้วมั้ย
ที่ฐานี้
มันก็มาฮ้อนแล้วก็มาเย็นโอ้ตัว
ตัวไปเลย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 
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเว้ย
ไปเลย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 
ปึ๊บเรียบร้อยโอ้ตัวใหญ่แล้วนี่ โอ้
ไป
เฮ้ยตกใจซาเวสเนอะ
เอาแม่ ฟักแม่
ทุลักทุเลฟิชชิ่ง <laughs> ทุลักทุเลแต่เราสองคนนี่ดู อย่างมูมาครับนะฮะ ทุลักทุเลขนาด
โอ้ยตัวเขาใหญ่เลยเต๋อ
มา
หนักมาก
นี่
หมุนสิ
ไหนดูแล้ว
เนี่ย
ปลา โอ้ตัวนี้ใหญ่มากทุลักทุเลฟิชชิ่งของแตงเต้า
นี่เจ้า ปลาวันนี้ไซส์งามๆไซส์โตๆเลยจ้ะอันนี้ มัน นี่โอ้ย
เราเดี๋ยวลองเทียบครับซองเหยื่อนะครับซองเหยื่อนี่คือขนาดใหญ่มากนะ
นี่
ลองเทียบกัน โอ้โห ปลาเต้าถุงเหยื่อเลยครับตัวรองกลางมือแล้ว
เดี๋ยว
ดู
ใหญ่เดี๋ยวมือเปิ้นกัน
ดู สุดยอดใหญ่มาก
เราลุ้นกันต่อไปเจ้า
หมายถึงตัวแม่เขาสิเพื่อนไทยนี่อยู่อ่ะ เอออะไรอย่างนะ
ก็ยังมีอยู่นะ เนี่ย
ว่าอย่างจริงเหรอเดี๋ยวว่าพ่อ
นี่ไง ปลาลอย <laughs> เรียบร้อยจ้านี่ ได้แล้วว้ายอะไร
ไป พี่หญิง
ตัวมันจะไปโต๊ะ
โอ้ เลือดออกเลย
พี่ว่าใส่ถุงมือหรอ
ทำแน่ไม่มันจะใส่นั่นอันนั้นรูปอะไร
เอามาได้เฮ้ยตัว
ฮะ กำลังจะไปเปลี่ยนน่ะ
หลังจากที่เราโดนไม้ตะกี้ไปนะตอนแรกผมจะให้น้องฮอนไปวัดนะครับ แต่ดูสภาพตอนนี้ เละเทะมากครับสรุปคือมานอนฮะตอนนี้ แต่ก็ได้อยู่นะครับ ให้เด็กๆเขานอนไปนะส่วนเราก็เบ็ดปลากันไปนะเรายังมีแต่งเต้าอยู่นะครับ ตกช่วงแรงๆมาลมแรงขนาดครับ ตอนนี้คือตังมงฮอตพุ่นนะครับบันเทิงขนาด ตรงจุดนะครับตรงจุดนะ คือบันเทิงมากนะครับเพราะว่าเบสอยู่หลายกันนะฮะ ปลาแทบจะไปกองกันอยู่ตรงนั้นเลยนะ ของเราแยกออกมาตั้งนอกนี่จะโดนก็ช่วงเมื่อเช้านะครับพอช่วงบ่ายๆมาก็ มีเข้ามาพ่องเป็นบางเตื้อนะครับ ตรงนี้ตั้งหลายปุ่นนะครับเป็นมงฮอตปุ่นนี่คือ เข้าดีมาก ครับแต่ตั้งหลาย ตั้งป่าไปหินปุ่นกรอบโดนเหมือนกันนะครับจะไปงานชิงหลิวเนาะ ยุ่งมันเจอนะปล่อยมาก่อน
เหี้ยทุกอย่างอ่ะ มันนี่รวดเร็วอ่ะ
ไม่เคยเสียแม่โฟมยัง
ผมมีผลว่ากันบ้างเนี่ย ใกล้ๆแล้วถึงนี้ ก็ลงไป500ไง มันก็ลงไป500ที่เหลือเลยไป
ปออาปาปออาปา ปออาปาปออาปา
หน่อย กันมูเนี่ยที่ซ้อมไว้ข้างบ้านทำหมดแล้ว
ปะครับเดี๋ยวเราไปพบกันที่บ้านตอนนี้เอาปลาขึ้นก่อน นะตอนนี้เราเดินทางมาถึงบ้านกันแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูจำนวนปลาที่เราได้กันวันนี้เราเบ็ดปลากันตั้งแต่ 11 โมงนะครับจนถึงประมาณ 6 โมงเมื่อแรงนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ปลากินเฉพาะสายหวานนะครับสายแข็งปลากินเลยนะฮะสำหรับท่านใดที่ไปเขื่อนนะครับ มาเปิดใหม่มาลองใหม่ เดี๋ยวผมลองมาดูนะครับปลานิลยักษ์ แล้วก็ ลองลงมาครับ แล้วดูปลาตะเพียนครับพูดบาหันกี่ปีแล้วเนี่ย นี่ มีปลาสร้อยอีกนะครับอันนี้โอ้ยแก้มช้ำตัวใหญ่ครับแล้วดูปลาสร้อยครับนี่ปลาสร้อยบาลาน เนาะเดี๋ยวเอาปลาเหล่านี้จะเอาไปทำ นึ่งกันนะครับสำหรับปลานิลตัวใหญ่แล้วก็ปลาตะเพียนนะครับนี่ผลงานของเราครับ สองใหญ่มาก
ไปเจ้าไปแป่งปลานึ่งกินกัน
โอ้นี่ฝีมือแต่งเต้าเลย
ใส่เลยใส่เลยนะใส่ยังไงใส่เลย
เป็นการนึ่งปลาที่โวยมาก
ไปเจ้าเอาไปนึ่งได้เลย ป่านึ่งเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้ามาดูกัน ว้ายอัลลอฮ์ ฮ้อนจัง อุ้ย เละแน่
เละแน่
เออ ปึ๊บ
เอ้ย
<laughs> เกือบเละ
เรียบร้อย เซตกันเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้ย ปลานึ่งสดๆ เพิ่งได้ตอนเช้าตอนแรงเราก็มานึ่งกินกันเลย ได้แล้วนะตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะครับสำหรับในทริปวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงช่วงนี้แบบแต่งเต้านะครับเป็นเดอะแชมป์วันนี้ได้ปลาตัวใหญ่ที่สุดเลยนะครับผมเร็วมีโอกาสเราก็จะไปซ้ำกันแหมเตื้อนึงตอนนี้เราไปขวายเนาะ
แม่นเจ้า
เราไปปอจะเตียงละเตื้อหน้านี้6 โมงเช้านี่เราจะลุยกันเลยนะครับน่าจะมีโอกาสมีผลงานมาฝากนะนะครับผมในทริปวันนี้ผมกับแตงเต้าก็ต้องขอลาจากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับและไว้พบกันใหม่ในทริปต่อไปนะครับผมในทริปวันนี้ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนี้ขอฝากเหยื่อตกปลาเรียวโปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆนาๆทุกๆท่านตัวนะครับต้องขอบคุณทางร้านค้าและก็ลูกค้าทุกๆท่านที่สนับสนุนเข้ามานะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับในทริปนี้
บ๊ายบาย